เปลี่ยนน้ำมาแต่เช้าเลยนะครับ โน่น ไอ้นูนหนีไปข้างนอก พอเหนื่อยเปลี่ยนน้ำให้ ประจำ เปลี่ยนบ่อยนะครับเพื่อสุขภาพที่ดี ของห่านจิก ดูเรื่อง น้าเอาไปทำอะไร ไม่ยอมมาช่วยพ่อเปลี่ยนน้ำ ทำไรเหรอ หืม ทำไรอ่ะ ไม่ยอมมาช่วยเปลี่ยนน้ำเลย อึ๊บ แหม มาช่วยพ่อเปลี่ยนน้ำเลยนะไม่เฝ้าเลยนะ ฮะ กลัวถูกขังเหรอ หนีออกมาเลยนะไอ้โหล ไปเป็นไหมเฮ้ยเอายิงช้าไหม ไอ้คุณชายเลยนะฮะน้ำก็มีคนเปลี่ยนให้ นางเปนางหิงช้าโอ้โห แพ็คของหน่อยทำง่วง อ้าวขี้ เอ้ยใครจะเล็ดใครจะเช็ดเนี่ย ไป เช็ดก่อน ดูมา เดี๋ยวน้ำราดก่อน บิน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  มานี่มาเร็วมานี่มา เออ